ใครกันที่กำลังรอคอย Disney Plus ในประเทศไทย บอกเลยนะครับ มีข่าวดีแล้ว จะมาในราคาเท่าไหร่กันนะ มีอะไรน่าดูบ้าง คลิปนี้แหละครับ ผมมีคำตอบให้ไปชมกันเลย Disney Plus จะเปิดให้บริการในมาเลเซียแน่นอน ในวันที่ 1 มิถุนายนที่จะถึงนี้ อ้าว แล้วประเทศไทยอย่างเราล่ะ ไม่ต้องเสียใจไปครับ เพราะพี่ไทยเราจะมาให้บริการในวันที่ 30 มิถุนายนนั่นเอง จากการรายงานผลประกอบการไตรมาสที่ 2 ของทางดิสนีย์ ทาง CEO เขาได้มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วว่า Disney Plus Hotstar จะเปิดให้บริการในประเทศไทยและมาเลเซียภายในเดือนมิถุนายนนี้ โดยที่ไทยเราอย่างที่บอกแหละ จะเปิดในวันที่ 30 มิถุนายนนี้สำหรับหนังซีรีส์ที่น่าสนใจสำหรับ Disney Plus เนี่ย ที่ผมชอบเลยก็อย่างค่าย Marvel และซีรีส์ที่จะรอฉายล่าสุดก็คือโลกิสาวก Marvel ไม่ควรพลาด และซีรีส์ Star Wars ที่กำลังรอเหมือนกัน โดยจะมีแอปให้รับชมบนมือถือแท็บเล็ตและสมาร์ททีวีแต่แอป Disney Plus จะไม่มีในเครื่องเล่นเกมคอนโซลนะครับ ส่วนราคายังไม่เป็นทางการนะ แว่วๆมาจะอยู่ที่ 80 ถึง 125 บาทต่อเดือน โห ถ้ามาจริงนี่ถูกมาก Netflix มีหนาว มีข้อมูลหลุดออกมาอีกว่าแพ็กเกจราคา 299 ใน 3 เดือนก็จะมีมาเหมือนกัน ข้อมูลนี้ยังไม่ได้รับการยืนยันเป็นทางการนะครับ ต้องรอทาง Disney Plus Thailand ออกมาประกาศอีกที ถ้าใครจะรอชม Disney Plus นี่รออีกนิด หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สนับสนุนพวกเราด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้ memologic ด้วยนะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมา ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว